สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Isure CH นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม FIFA MOBILE ในเช่นเคยนะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามนะครับที่ผมเจอบ่อยมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน live stream หรือว่าในการทำคลิปต่างๆนะก็จะมีคอมเมนต์คำถาม2คำถามนะที่ผมเจอบ่อยมากๆเลยแล้วผมก็แบบ เฮ้ยผมขี้เกียจตอบแบบผมขี้เกียจพูดหลายรอบแล้วผมก็เลยมาทำเป็นคลิปแล้วกัน ทุกคนจะได้แบบรู้นะครับผมถ้าใครถามคำถาม2คำถามนี้อีกนะผมจะไล่ให้มาดูคลิปนี้นะครับผมจะได้ง่ายๆจะได้สะดวกด้วยนะสำหรับผมนะครับจะได้ไม่ต้องพูดซ้ำๆหลายๆรอบนะครับ เรื่องแรกเลยนะครับผมก็คือเรื่องนี้เลยครับ เรื่องนี้เลยครับผม ของที่ลึกลับครับ มีคนถามเยอะมากเลยครับว่าพี่ครับของที่ลึกลับหาจากไหนครับพี่ครับของที่ลึกลับจะได้เพิ่มอีกไหมครับ พี่ครับของที่ลึกลับเนี่ยมัน drop ตรงไหนครับผม โอ้ถามเยอะมากถามทุก live stream แล้วก็ถามทุกคอมเมนต์ของวิดีโอเลยนะครับผมที่ผมทำนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาบอกนะว่ามัน drop ตรงไหนบ้างนะทางนั้น ของที่ลึกลับนี่นะครับมันเป็นการสุ่ม drop นะทุกคนมันสุ่ม drop นะครับ สุ่ม drop จากตรงไหนบ้างมี จากที่ผมเคยสังเกตมานะว่ามัน drop ตรงไหนบ้างนะครับ จากแมตช์ระดับประเทศครับผม เราเล่นจบแมตช์เนี่ยมีสิทธิ์ drop ครับไอของที่ลึกลับเนี่ยมีสิทธิ์ drop ครับ แล้วก็การเดินแต้มตรงนี้ก็ drop ครับผมเนี่ยเราเดินไปแต่ละช่องเนี่ยก็มีสิทธิ์ drop ครับ นอกจากของรางวัลที่มันการันตีแล้วเนี่ยก็ยังมี ไอตัวที่ลึกลับเนี่ย drop อีกด้วยนะครับผมสำหรับไอพวกเดินแต้มตรงนี้นะครับ แล้วตรงไหนอีกอะ ตรง นี้ก็ drop นะ login รายวันนะครับเนี่ยตรง login รายวันนี้ก็ drop นะครับ สุ่ม drop เหมือนกันของที่ลึกลับเนี่ย แล้วก็มีตรงนี้ก็ drop นะครับพวกเล่น main quest อะไรพวกนี้ก็ drop นะครับเนี่ยทุกช่องเลยเนี่ย drop ได้หมดนะครับสุ่ม drop แล้วก็ในบัตรผ่านนี้ก็ drop นะครับในบัตรผ่านนี้ก็ drop เนี่ยไอพวกรางวัลต่างๆที่เรากดรับเนี่ย ก็ drop เหมือนกันนะครับผมอันนี้ผมลองกดให้ดูที่เผื่อ drop ไม่ drop นะครับไม่ drop มันสุ่มนะครับมันอยู่ที่ดวงนะครับผม ทั้งหมดก็น่าจะประมาณนี้นะสุ่ม drop จากทุกที่เลยนะครับง่ายๆ จากตรงนี้ จากเช็คอินรายวัน จากแมตช์ระดับประเทศ จากตรงนี้ตรงนี้ไม่ drop ตรงนี้ไม่ drop จากตรงนี้จากพวกนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับของที่ลึกลับนะครับผมจบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องแรกนะครับที่มีคนถามมาบ่อยนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจนะครับผม เรื่องต่อไปนะครับผม เรื่องนี้เลยครับผม เรื่องนี้เลยนะ พี่ครับนักเตะชุดนี้ จะ มีกำหนด หมดไหมครับ จะรีไหมครับ วันไหนหมดครับ ประมาณนี้เลยครับผมคำถามนี้เจออย่างบ่อย ซึ่งนักเตะชุดนี้นะครับ มันจะมีให้แลกจนถึงตอนไหนนะครับ ผมจะมาบอกให้ฟังนะทุกคน ก็คือนักเตะชุดนี้นะครับ จะมีให้แลกจนกว่ากิจกรรมซัมเมอร์จะหมดครับผม ซึ่งในวันที่ผมทำคลิปเนี่ยเราจะดูจากไหนว่ากิจกรรมซัมเมอร์หมดวันไหนนะครับ ง่ายๆเลยครับ เราไปดูตรงนี้เลยครับ ตรง Star Pass ครับ นี่เลยครับ เนี่ยมันจะเขียนบอกอยู่เนี่ยณวันที่ผมทำคลิปเนี่ยเหลืออีก5วันนะครับผม ก็ตามนี้เลยนะมันจะหมดภายในอีก5วันนะครับ พร้อมพาร์ทคันโตน่าเลยนะ ใครถามผมผมก็จะบอกว่าพาร์ทคันโตน่าแต่ถ้าต่อจากเนี้ย ถ้ามีคนถามผมเนี่ย ผมจะบอกว่าให้มาดูคลิปนี้นะครับผม ผมจะไม่พูดแล้วนะครับ โอเคนะ ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับผม แล้วก็ตามระเบียบนะครับผม ฝรั่งเศสซัมเมอร์3ตัวที่ถูกที่สุดนะ ตอนนี้ก็ ติดจองหมดแล้วนะครับ ติดจองยับยับเลยนะครับผมเนี่ย เป็น100ตัวเลยเนี่ย อันนี้ก็เป็น100ตัวเหมือนกัน อันนี้ก็เป็น100ตัวเหมือนกันนะครับผมใครยังไม่ได้เตรียมตัวนะ ก็รีบมาเตรียมนะครับผม ก่อนที่มันจะแพงไปมากกว่านี้นะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับ ที่ผมจะพูดในวันนี้นะครับ นั่นคือตัวนักเตะแลกเปลี่ยนตัวต่อไปนะครับ นั่นคือตัวนี้เลยนะครับผม จูเลียน บลันต์นะครับผม อยู่ดอร์ทมุนด์นะครับ ตำแหน่ง CAM นะครับผม เป็นนักเตะแลกเปลี่ยนตัวต่อไปที่จะเข้ามานะครับผม ต่อจากตัว CEM 90 ไอ้ตัว CB 95 ตอนนี้นะครับ ที่อยู่ในแลกเปลี่ยนนะครับ ก็จะต้องใช้อะไรในการแลกเปลี่ยนบ้าง ก็เหมือนเดิมเลยครับผม ใช้ 95 บวกนะครับ ขีดไหนก็ได้นะครับ 3 ตัวนะครับผม แล้วก็ใช้นักเตะซัมเมอร์ 90 บวก 6 ตัวนะครับผม แล้วก็ใช้นักเตะซัมเมอร์ 86 บวกนะครับ อีก 15 ตัวนะครับผม แล้วก็ใช้นักเตะทีมชาติเดียวกับมันนะครับ ก็คือเยอรมันนั่นเองนะครับ 80 บวกนะครับ 2 ตัวนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 2 คำถามที่ผมพบบ่อยนะครับ แล้วก็อัปเดต กิจกรรมนิดๆหน่อยๆนะครับผม ยังไงก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม ก็จะมีข้อมูลข่าวสารดีๆให้เพื่อนๆได้รับรู้ตลอดเลยนะครับ ส่วนใครนะครับอยากจะไปพูดคุยนะครับใน live stream ก็ได้นะครับผม ผม live stream ช่วงเวลาประมาณ 5 โมงกว่าๆนะครับ ถึงประมาณ 3 ทุ่มของทุกวันเลยนะครับ ยังไงก็ไปเจอกันได้นะครับผม มีอะไรอยากจะถามก็ไปถามกันได้นะครับ ถ้าผมยังไม่ได้ทำเป็นคลิปผมก็จะบอกนะครับ แต่ถ้าผมทำแล้วผมก็จะไล่ให้มันดูคลิปนะ ก็ง่ายๆนะครับ ช่องผมไม่มีอะไรยากนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ดูกันจนจบนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย